มา เดินมา เดินมาเร็ว เดินมาหาแม่ เดินมาครับ เดินมา เดินมาหาแม่ครับ เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยลูก อุ้ยนอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่นแล้วหิว หิวนมเหรอลูก อ่ะ เอาหม่ำนมนะ อุ้ย อึ๊บ เก่งมากๆเลย <laughs> ชามสูงไปนิดนึงอ่ะลูก ฮะ ชามสูงไปนิดนึง จะไปไหน อยากเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเหรอลูก เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำไป เข้าห้องน้ำนะ เพิ่งตื่นนะคะ เลยเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพิ่งจะตื่น <laughs> โอ้ย อดทน อดทน แม่อดทน อดทนเพื่อให้ลูกเดิน โอ้ย มาลูกมา มา แม่ช่วย แม่ช่วย ทนไม่ไหวแล้วแม่ แม่ทนไม่ไหว ต้องอุ้มช่วย <laughs> นั่งฉี่ยังน่ารักเลยอ่ะ ฮะ นั่งฉี่ยังน่ารักเลย อุ้ย <laughs> ฉี่เสร็จแล้ว กินอาหารเม็ดดีกว่า ใช่ไหม อาหารเม็ดกินได้ ของแมวเด็กนะคะ แม่ซื้อของรอยัลคานินมาให้เขาอะนะคะ กินก็กินดีนะเนี่ยเขาอะ ห่อเล็กๆเขากินได้นานเลยแหละ200 กว่าบาท บางทีเขาเบื่ออาหารเปียกไงก็เลยให้เขาเคี้ยว กรอบๆกรอบๆบริหารฟัน <laughs> เปลี่ยนอาหารให้ <laughs> เปลี่ยนชามให้ จะได้กินอร่อยอร่อยเอ้ยอร่อยไหมลูก อร่อยจังเลย อาหารของหนูอร่อยจังเลยครับ อร่อยจังเลยแม่ เขาเก่งมากเลยนะคะเขากินนม ไม่ต้องป้อนไม่ต้องใส่สลิงเลยนะคะเขากินเก่ง <laughs> ว้าว หกหมด เอ้ย ลูกเอ้ย เดี๋ยวเช็ดตัวให้ อ่ะเอาชามนะนมออกไปก่อน อ่ะ <laughs> จะน่าตายเนี่ยเลอะเทอะไปหมด ยืนเก่งแล้วเนี่ยเราอ่ะ อันแรกกินอย่างเดียวพอแล้ว ไม่ต้องกินหลายอย่าง ไม่ต้องหานมเลยเขาจะชอบกินสลับนมทีอาหารเปียกทีนมทีอย่างนี้ไงเขาเลยเคยตัวเนี่ยหันไปหานม <laughs> ไม่มีนม <laughs> เขาเคยกินนมคำน้ำคำเอ้ยนมคำอาหารคำอยู่เงี้ย สลับสับเปลี่ยนกันไปก็ทำแบบนี้ตลอดเลย <laughs> เมื่อกี้ล้มใส่เป็นไงล่ะแม่ต้องแยกนมออกเห็นไหมเนี่ยเอานมมาไว้นี่แล้ว โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยลูกโอ้ย อ่ะ เดี๋ยวไว้เช็ดทีเดียวเช็ดตัวทีเดียวนะ หานมไม่เจอลูกจะเอานมเหรอลูก ไม่ให้ไม่ให้อึ๊บโอ้ย แม่ผู้รู้ใจลูก <laughs> รู้ใจลูก ไม่มีใครรู้ใจลูกเท่าคนเลี้ยงเนาะ <laughs> คนเลี้ยงจะรู้ใจลูกที่สุด เห็นไหม <laughs> กินอาหาร คำนมคำ สลับเปลี่ยนไปแบบเนี้ย นอนเพิ่งตื่นหิว ยืนได้ดีด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม ยืนทรงตัวได้ดีแล้วนะคะ <laughs> ทำไมเอ้ย ดูหน้าตานะเลอะเทอะไปหมด ก็ทำ <laughs> เอ้ย อิ่มยังอ่ะฮะ ยังแม่ยังไม่อิ่มแม่ยังไม่หมดแม่รอให้หมดก่อนค่อยอิ่มแม่ อิ่มยัง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละ ก็ทำ <laughs> แล้วก็ทำเอ้ย อิ่มยังล่ะ อิ่มยัง แม่อย่าเร่งสิแม่ กินอยู่แม่ แต่คันอาหารหมดแล้วแม่ อุ้ย <laughs> พอแล้วนะ ยังไม่พอ ยังไม่หมดชามเลยแม่อ่ะไม่หมดชามเลยแม่ อร่อยมากเลยแม่ อร่อยมากๆเลยแม่ พอแล้วนะ อู้ยอิ่มแล้วนะเดินออกมาแล้ว มาไหนดูซิดูหน้าสิ เอ้า ยังกินต่ออีก ไหนดูหน้าสิ อึ๊บ ไอ้ยา <laughs> เอ้ย เอ้ย ดูสิเนี่ย เดี๋ยวเธอหมดเลย เดี๋ยวเธอหมดเลยอยู่ เอ้ย เอ้ยอร่อยมากเลยเหรอ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้แม่เช็ดตัวให้ กินเสร็จแล้วแต่งตัวแล้ว <laughs> แต่ไปนั่งกับพี่ข้าวตังดีกว่า เดินนะคะ เดินเก่งมากๆเลย ไม่ต้องแวะไหนทั้งนั้น ไปเลย ไปห้องนอนหนู เขาชอบไปนอนในซอกข้างในนู้นนะคะ รู้ เขารู้มากเลยนะคะ ตรงไหนก็นอนไม่เท่ากับที่ตรงนั้นนะคะ เขาชอบมากเลย เขานอนตรงนั้น แล้วเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ เขารู้มากเลย จะเป็นซอกเล็กๆอยู่ตรงข้างตู้นะคะ เนี่ยค่ะ นั่นนะคะ เห็นไหม เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ ซอกเล็กตรงนั้น ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ